ใบเหมือนกันทุกต้นเลยค่ะใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะยืนยันและการันตีเลยค่ะว่าคู่นี้ใช้ดีมากๆเอาจริงๆถ้าเราไม่ได้คู่นี้มาช่วยเราก็ไม่รู้จะไปใช้ตัวไหนเนาะตั้งแต่ที่เราลองใช้ครั้งแรกจากที่สวนเราสมโซใบาขาดขาดหนอนกินใช้ตัวนี้ผสมยาฆ่าม,มาแล้วผสมคู่เนี้ยไม่ใช่ว่าต้องฉีดปล่อยด้วยนะถ้าเราเห็นว่าหนอนมีเยอะเราก็ฉีดสักสิบห้าวันช่วงนี้ยบางทีก็ยี่สิบวันเนาะประทับใจในคุณภาพของเขาก่อนที่จะมี ดอกใช้สองตัวนี้สะสมอาหารทางใบพอใบเราสมบูรณ์เราก็จะได้ผลผลิตอย่างที่เราเห็นเนี่ยคะ่ะหลังจากที่เราใช้แมกมาลาวานะคะปีนี้เราเห็นเลยค่ะว่าดอกโดกติดทุกกิ่งติดทุกต้นค่ะจากต้นที่เสื่อมโทรมจากใบห,หงิกหงงอใบขาดณปปจจุบันนี้เราก็อยากจะบอกว่าใบสวยได้ดอกเยอะเต็มทุกต้นค่ะ ส่วนนี้ใช้คู่นี้ค่ะ